สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการใช้แอร์ใน Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max กันนะครับว่าปุ่มต่างๆของแอร์ของ Ranger ทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วนะครับโอ้โหนั่งสบายกระชับทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า แอร์ใช้งานยังไงครับไปดูกันเลย แอร์ของ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับผมสามารถกดได้สองแบบคือกดผ่านหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับที่เป็นปุ่ม manual แบบนี้นะครับผมใช้งานง่ายทั้งสองแบบแล้วครับลักษณะการใช้งานเหมือนกันเลยเดี๋ยวไปดูกันว่า ปุ่มไหนใช้งานยังไงไปดูกันครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเปิดปิดแอร์ของ Ford นะครับอันนี้แบบ manual นะครับ มีปุ่ม auto ให้นะครับผมก็คือเปิดแอร์ auto นั่นเองนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ อ่าแอร์ก็จะปรับอุณหภูมิเองตามสภาพอากาศ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับคือ Max เอ ซี ตัวนี้นะครับถ้าเราขึ้นรถมาร้อนๆนะครับให้เรากด Max เอ ซี ได้เลยนะครับแบบนี้ เนาะ หน้าจออุณหภูมิจะปรับเป็นต่ำที่สุดและพัดลมจะพัดแรงที่สุดครับเพื่อไล่ความร้อนนั่นเอง ครับเมื่อเราเปิดแอร์นะครับผมหน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากด auto นี่ระบบก็จะทำงานเป็นระบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ สามารถปรับ manual เองได้นะครับแบบนี้นี่ อ่าพัดลมก็สามารถเลือกเองได้นะครับนี่ อ่าแต่ถ้าเราขี้เกียจก็กด auto เลยนะครับแบบนี้ ใน Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับมีไล่ฝ้าหน้านะครับตัวนี้ไล่ฝ้าหลังนะครับแล้วก็ไล่ฝ้ารอบคัน สามารถใช้งานได้เลยขณะมีฝ้านั่นเองนะครับอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับ อ่า และสุดท้ายปุ่มที่ต้องติดนะครับหรือไฟต้องติดนั่นก็คือปุ่ม เอ ซี ตัวนี้ต้องติดนะครับแล้วก็ หมุนเวียนอากาศภายในต้องติดนะครับถ้าสมมติเขาดับไปให้กดเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่งั้นฝุ่นอาจจะเข้ารถได้เนาะ เป็นไงบ้างครับกับการใช้งานแอร์ของ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไม่ยากเลยนะครับผมอ่าวันนี้เข้มก็มี trick ดีๆมานำเสนอแค่นี้นะครับผมครั้งหน้ามี trick อะไรดีๆมานำเสนออีกเดี๋ยวติดตามได้เลยครับทั้งในเพจ Facebook Ford Ek Chanthaburi นะครับหรือเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ Ford Ek Chanthaburi นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ